เดี๋ยวหมุนพวงอะไรยังไม่ไปเลย เอาให้เยอะๆสิพวงอะไรเบียดเบียดเลยเบียดห้องฝั่งนู้นเลย
โยกโยกอีกทีนึงมันจะได้ไม่เหนื่อย
โยกโยกอีกทีโยกอีกที
โยก
อย่าใช้เสียงนี่ออกแรงดิ หมุนดิพวงอะไรหมุนดิแม่เอาไปดมนะพวงอะไรอ่ะ พวงอะไรแบบนี้เขาไม่ได้คล้องคอนะเว้ย
เดินหน้าไปเลย
อ่ะ โอเคสุดแล้วเดินมาเดินหน้ามา เดี๋ยวมันจะออกล่าสังหารแล้ว อย่าเหยียบเบรกดิอย่าเหยียบเบรก
หักล้อขึ้นล้อตรงกันทั้งหมู ขึ้นล้อตรงเช็ดถอยกัน
เออแม่ต้องให้ช่างใหญ่สั่งนะเนี่ยเป่าปากเลย หนังผี
ขวาอีกขวาอีก
ช่างใหญ่เป่าปากเลย
ขวาอีก อ่ะถอยหลังอ่ะขวาหักขวาไป
มันต้องคาบบุหรี่ด้วยเปล่าว่ามันถึงจะมีแรง
มันต้องตรงๆมันจังสิไป
มันต้องตรงๆใช่ไหม
ไปซ้ายไป
แต่หักหลายก็ไปเลย เฮ้ยถอยอีกจังไหม
ได้ไม่เดียวไหม
เอ้ย ยาวไปยาวไป ยาวไป
เรามาหากิน
<laughs>